คืบหน้าโครงการ SCG ร้อยใจ 108 ชุมชน รอดภัยแล้ง ชุมชนบ้านขาม บ้านโคกยาว ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยทั่วไปตำบลสร้างนกทาเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกๆปีนะคะ ผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชากรเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำอุปโภคและน้ำเพื่อการเกษตร สัญญาณความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคม ด้านผลผลิตทางการเกษตร น้ำจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาและแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อย่างจริงจัง โดยเฉพาะการเพิ่มพื้นที่ชลประทาน พัฒนาศักยภาพของแหล่งน้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากขึ้น
พัฒนาศักยภาพของพลังงานแสงอาทิตย์ และการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนบ้านขามบ้านโคกยาว ได้เสนอแผนงานโครงการ SCG ร้อยใจ 108 ชุมชน รอดภัยแล้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุมชนบ้านขาม บ้านโคกยาว ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ต่อมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ และหาแนวทางการพัฒนาแก้ไขปัญหาความต้องการของเกษตรกร
ปัจจุบันตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ มีปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคในช่วงฤดูแล้งอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและบริโภค นำความเสียหายทางคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ตลอดจนเศรษฐกิจและสังคม จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคในช่วงฤดูแล้งในพื้นที่อย่างจริงจัง โดยพัฒนาศักยภาพของแหล่งน้ำที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ประโยชน์เพื่ออุปโภค พัฒนาศักยภาพของพลังงานแสงอาทิตย์ การบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาและแนวทางการช่วยเหลือชุมชนที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภค ตลอดจนเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคด้วยไฟฟ้า ส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการสูบน้ำเพื่อส่งน้ำสู่ชุมชน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การเพิ่มศักยภาพ การผลิตการใช้และการขยายตลาดพลังงานแสงอาทิตย์ โดยสนับสนุนครัวเรือน และชุมชนมีส่วนร่วมในการผลิตพลังงานทดแทน สภาพพื้นที่ดำเนินงาน ชุมชนบ้านขามบ้านโคกยาว จะขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง และมีลำห้วยสีโทมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี จึงสามารถผันน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ แผนการดำเนินงาน 1. งานก่อสร้าง ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาด 3.6 กิโลวัตต์ ติดตั้งทุ่นลอยจำนวน 9 แผง 2. งานก่อสร้างวางระบบท่อส่งน้ำ 3. งานก่อสร้างระบบกรองน้ำประปาผิวดิน ผลที่คาดว่าจะได้รับ ช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคในช่วงฤดูแล้ง ประชาชนได้รับผลประโยชน์ประกอบด้วย ชุมชนบ้านขาม หมู่ 3 จำนวน 34 ครัวเรือน ประชากร 173 คน มีน้ำใช้เพื่อประกอบอาชีพเสริมในชุมชน และสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน ความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ชุมชนบ้านขามบ้านโคกยาว องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างนกทา สถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำ องค์กรเอกชน หรือสสน.สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ